สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับผม คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์นะครับ แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 30 นะครับ ตุลาคม 2566 นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนนะครับ แนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ พี่ๆชื่นชอบนะครับ ในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ เป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเนาะ เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้มาแค่รอบ VIP สายรูดนะครับเนาะ หวยลาวสตาร์นั้นหลุดนะครับ พี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ หวยลาวสตาร์ผมให้ 7 กับ 3 ไปนะครับพี่ๆ ผลที่ออก 286 กับ 61 เนาะนะครับ ดูดิ 31 ก็มี 61 ก็มี เขาไม่มาให้เรานะ เขาไป 61 นะครับ แต้มเดียวนะครับ 86 เนาะ อันนี้ก็ 78 อันนี้ 71 ออก 61 นะครับ แต้มเดียวนะครับพี่ๆ ก็หลุดไปนะครับในลาวสตาร์เนาะ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับ ผมให้ 0 กับ 6 รูด 6 นะครับ ผลที่ออก 028 กับ 69 นะครับพี่ๆ ของเราก็มาในสายรูดเนาะนะครับ ก็คือใครเอา 6 ไปวิ่งไปรูดนะครับเนาะ ก็เข้าไปที่ 69 นะครับ ส่วน 0 เนี่ยเข้ามาเลขหน้าเนาะ เป็นหลักร้อยนะครับ เมื่อวานนี้ ผมก็ชอบอยู่นะครับ หลัก 2 เนี่ย อันนี้ก็ 02 62 แต่เขาออก 28 นะครับ เมื่อวานนี้รอบ VIP ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ ก็ขอให้มาเด้งๆ ปังๆ ก็แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมหวยลาวสตาร์ หวยลาวสตาร์ผมให้วิ่งนะครับ ให้วิ่งไปที่เลข 5 นะครับผม สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 1 ให้ไปที่เลข 1 นะครับ ก็จะเป็นในที่ 52 56 58 จะเขียน 15 นะครับ เป็น 51 นะ 15 นะครับผม 15 น้องอะไรก็ 12 18 นะครับผม สามตัวนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ 518 นะครับ นี่เลย อันนี้ลาวสตาร์นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับ ลาวสตาร์ VIP ผมได้นะครับ สายวิ่งให้ไปที่เลข 7 นะครับผม สายรูดให้ไปที่เลข 3 นะครับ ให้ไปที่เลข 3 32 นะครับ 36 39 นะครับ 72 78 79 นะครับผม 3 ตัวให้ไปที่ 739 นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้ก็ขอให้มาเฮงๆ ปังๆ นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ